อืมสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องนะครับผม
มาแล้วแดงมาแล้ว
เอือ มาแล้วมาแล้วปิดเชิญแป๊บ
ของบอสจนออกนะซูม
กำกำแป๊บนะจ้า โอ้โห โอ้โห โอ้ยเมื่อกี้
ว่าไงกี่ดอกแล้ว
กล่อง ทองแดงได้ผ้าขาวตั้งสี่กองมั้งครับ โอ้จิ๊กซอว์ระเบิด จิ๊กซอว์ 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 จิ๊กซอว์
กล่อง ทอง
ระเบิด <laughs> มีด
มีดมีดใส่มีดแล้ว
เอามาทำเอามาทำอะไรเนี่ยลูเซียน สายมีดที่ไหนเล่า
นายนายบอสซี่เลย
น้ำตาจะไหล
เขียนนะ
สไนลายพรางขาวอ๋อเอาอยู่เอาอยู่ เจ๊งว่ะ
หมดหมดยัง
<laughs> ยัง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 แต่คิดว่าเจ๊ง
อ๋อ กี่ดอกกี่ดอกอะ
เหลืออีกห้าดอก
โอ้โหห้าเอง
ไม่น่ารอดนะฮะ
ช้าเปิดช้าตรงค่อยๆเปิด กระจายความเสี่ยง
กดแล้ว อ๋อ ระเบิด werewolf
ระเบิด หมาป่า
กดเลยนะ นานละ
อ่าฮะ
เออ โอ้
อันเนี้ย
ย
อะไรอ่ะมีด
มันต้องช้าๆมีดมีด
เหมือนกับความเสี่ยงที่ควรจะเปิดอ่ะ <laughs> บางคนรีบเปิดจิ๊กซอว์แม่งมากับเราอ่ะ
พี่เจไม่น่าบอกช้าเลยพี่ โอ้จิ๊กซอว์สไนบอสสี่ต้องดีใจไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นได้ไหม
โอ้ หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
โอ้
กล่องทอง ไม่มี กุญแจมีอยู่ห้าสิบกว่าดอก
มันมีกล่องเลยเหรอ
ชีวิตหมด
อ่ะซุ่มซุ่มมอทุกวันไม่ไม่ได้วะสองกล่องสองกล่องเหรอ
ไหนว่า
ก็รับรับประจำวันอ่ะห้าสิบอ่ะไอ
ไม่มีนี่
ประจำวันเนี่ยไอไอตรง เวลาเวลาเวลาออนไลน์อ่ะ
ก็รับทุกวันนะพี่แต่มันไม่พอไงพี่
มันก็สองกล่องไหมเหรออ๋อ
กุญแจมีเยอะต้องทำใจ
เฮ้ยตัวหมอพี่ไม่มี
ก็เดี๋ยวโอ้โห
พี่รับทุกวันอ่ะและรับแล้วก็เล่นเนี่ยมีอยู่สามสิบเนี่ยแล้วมีห้าสิบ มันขึ้นมาเองอ่ะ
บ๊ายบายครับ